Here's Mr. Midnight, Jack Delroy.
เตรียมตัวให้ดี ดึกดื่นคืนนี้ เราจะเอาผีมาโหนกระแส
I'm trying to host a nationally syndicated talk show.
And I'm trying to help you keep it on the air.
LateNightWithTheDevil คืนนี้ผีมาคุย
Good evening, night owls, and thank you for allowing me into your living rooms once again.
หนังสยองขวัญสายพันธุ์ใหม่ กวาดเรตติ้งการันตีความหลอนไม่เหมือนใคร จากผู้ชมทั่วทั้งโลก พร้อมคำวิจารณ์ชั้นดีที่ต่างยกย่องให้เป็นความผวาแห่งยุคใหม่ ไม่ดูจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง โปรเจกต์ในฝันดันให้สุดทางของเดวิดเดสเมาเชน นักแสดงเจ้าบทบาทที่แจ้งเกิดจากบทเล็กๆใน The Dark Knight ก่อนจะกลายเป็นตัวพ่อหนัง pop culture มีบทหมดทุกแฟรนไชส์ทั้ง Marvel DC Blade Runner หรือแม้แต่หนังเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลนเขาคนนี้ก็ยังมีบท ประสบการณ์การทำงานที่โชกโชน รวมกับสุดยอดคนทำหนังแถวหน้าของวงการ ผลักดันให้เดวิดท้าทายตัวเองในฐานะโปรดิวเซอร์ สร้างหนังสยองขวัญด้วยตัวเองนำแสดงเอง แถมยังได้ป๋าดัน เป็นผู้อำนวยการสร้างสายสยองแห่งยุค ลอยลี ผู้สร้างเรียลลิตี้ขนหัวลุก Paranomal Activity It โผล่จากนรก และ Barbarian
In my humble opinion, there is only one person who really matters in this whole darn crazy business, and that is you, our viewer.
เนรมิตสุดยอดหนังสยองขวัญที่มีวิธีการนำเสนอไม่เหมือนใคร ถ่ายทอดความผวาในรูปแบบเทปลี้ลับ จากหายนะรายการทอล์กโชว์ พาผู้ชมกลับไปสัมผัสบรรยากาศแห่งวันวานจากยุค 70 ช่วงเวลาที่อเมริกาเต็มไปด้วยอาชญากรรม ความรุนแรง และผู้คนสนใจในสิ่งลี้ลับ จนทำให้คนเป็นอยากลองดี เอาผีมาออกรายการ
As we attempt to commune with the devil.
ขอเสียงปรบมือทุกท่านต้อนรับแจ็คเดลรอย
Jesus, Mary and Joseph.
พิธีกรมากลีลา เจ้าของฉายาคุณชายเที่ยงคืน แห่งรายการทอล์กโชว์เบอร์รอง Night Owls ผู้กำลังกระเสือกกระสนอย่างหนัก จากเรตติ้งรายการที่ดิ่งลงเหว อนาคตใกล้หมดหนทาง เพราะซ้ำกรรมสัตว์ภรรยาสุดที่รักก็เพิ่งล้มตายลงอย่างปริศนา เพื่อกู้ชีวิตคนบันเทิง เขาเลยยอมเปลี่ยนโฉมรายการต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน จากรายการวาไรตี้เปิดใจคน เป็นวาไรตี้เปิดโปงผี หวังกู้เรตติ้งรายการด้วยการรวมตัวหัวกะทิด้านเรื่องเหนือธรรมชาติ มากระจายสัญญาณความลี้ลับ แขกรับเชิญคนแรก พบกับคริสตู ชายผู้อ้างตนว่าเป็นร่างทรงเชื่อมจิตต่อติดวิญญาณ
Who are you?
มีคนเชื่อก็ต้องมีคนแฉ นักมายากลปากจัดคาไมเคิลเฮกผู้ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แถมยังมั่นใจว่าทุกเรื่องลี้ลับล้วนเป็นคำลวงที่รอให้ถูกเปิดโปง
I'd like to prove my thesis beyond a shadow of doubt.
เข้าช่วงคนอวดผีกับดรจูน รอสมิเชล นักจิตศาสตร์ ผู้เชื่อว่าการติดต่อกับปีศาจคือวิทยาศาสตร์ที่ยังต้องหาคำตอบ แถมยังเป็นเจ้าของหนังสือขายดี สนทนากับปีศาจ Conversation with the Devil แพ็คคู่มาพร้อมกับไฮไลท์แห่งค่ำคืน ลิลลี่ดิอาโบร เด็กสาวผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว จากลัทธิบูชายัญสรรเสริญปีศาจโด่งดังจากการเป็นร่างทรง ยอมให้ปีศาจเข้ามาสิงสู่
Thank you, Mr. Delroy. I'm so glad you could join us too.
รวมเป็นสักขีพยาน รายการสุดเฮี้ยนแห่งปี ที่จะสอนให้ทุกคนได้รู้ ว่าอย่าเล่นกับผี
Lily, can you hear me?
วิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใคร จาก Colin & Cameron Cairnes สองพี่น้องผู้กำกับมากฝีมือ จากวงการทีวี ขอลองดีทำหนังยาวเรื่องแรกในชีวิต จัดเต็ม 1 ชั่วโมง 33 นาทีนำเสนอแบบเรียลไทม์ผ่านเทคนิคการสร้างหนังอันสร้างสรรค์ พาผู้ชมย้อนกลับสู่วันวาน สัมผัสบรรยากาศการนั่งดูรายการสด ในรสชาติของยุค 70 ที่มีมวลบรรยากาศสุดลึกลับ ชวนพิศวง ย้อนยุคเต็มรูปแบบทั้งงานภาพที่เหมือนหลุดมาจากม้วนเทปต้องมนต์สาปใช้เอฟเฟกต์ตกยุค แต่ยังคงความขลัง ชวนขนหัวลุก ตอบรับกระแสมาแรงของ Analog Horror หนังสยองขวัญที่เล่นกับภาพจำในยุคอนาล็อก เมื่อความเก่าทำให้เราหลอน ต้องลิ้มลองแล้วจะขวัญผวา
You're meddling with things you don't understand.
I really don't think it's a good idea, Jack. She's becoming more unpredictable.
See, unpredictable, that's a good thing. That's why we still do <laughs> live TV. I mean,
Good to see you again, Jack.
Lily, return to me.
And you knock him dead.
LateNightWithTheDevil คืนนี้ผีมาคุย 13 มิถุนายน ในโรงภาพยนตร์ จอดอ Just Do It ขอเอาชื่อการันตี หนังสยองขวัญที่ดีที่สุดแห่งปีในตอนนี้ ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า รายการทีวีรายการไหน เคยทำให้คุณขวัญผวา ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ขวัญผวากว่าใคร ที่เดียวที่จดอ JUST Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย